ไม่ทราบว่าจบหรือยัง
พอเงยหน้านี่เราจะขออนุญาตพอดีเลยเนี่ย
สองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
อธิษฐานแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ แล้วไม่อยากจะรบกวนเลยนะคะ แค่ Happy Birthday กันแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่อยากให้สิ้นเปลืองเนาะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องขอบคุณ
เดี๋ยว
เป็นตัวแทน
ค่ะในนามของพี่ๆน้องๆของคุ้มครองก็ขอให้พี่ผู้ช่วยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
คุ้มครองมาเลยมีแรงงานสัมพันธ์ด้วย
เออแรงงานสัมพันธ์ด้วยผู้ไปซื้อมา ทำเซอร์ไพรส์นะคะ ขอให้พี่คิดสิ่งใดสมความปรารถนา แล้วก็มีตำแหน่งที่สูงสูงขึ้น แล้วก็เป็นที่พึ่งของพวกเราทุกคนค่ะ
ก็บางจะเห็นว่าบางทีอ่ะอาจจะแบบทำไมซีเรียสจังทำไมเคร่งเครียดทำไมนั่นจัง แต่อยากจะให้ทราบนะคะว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆนะคะ เป็นเรื่องของงานล้วนๆแล้วก็ไม่มีอคติพูดแล้วก็จบนะคะ แล้วก็อยากจะให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะอย่างสบายใจบางคนอาจจะเราอาจจะดุไปบ้าง อาจจะพูดอะไรแบบทำร้ายจิตใจไปบ้างอะไรเงี้ยก็ขอโทษนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่องานทั้งสิ้นนะคะ สไตล์เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็อย่าถือโทษโกรธกันนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในเรื่องของการคุยกันในการร้องขอก็ทำนะคะ ช่วยทำให้หน่อยละกันนะถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการอยู่ร่วมกันการทำงานกับน้องๆ กับเพื่อนๆเนี่ยไม่มีอะไรดีเท่ากับการทำงานกันเป็นทีมทำงานกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้เซอร์ไพรส์นะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วขออนุญาต
ตัดเค้กก่อนค่ะ
อันนี้วิดีโอ กล้องนู้นน้องแอลกล้องนู้นกล้องนู้น อันนี้วิดีโอ
เดี๋ยวลง YouTube
เดี๋ยวลง YouTube
พี่วินโทรหา
ป้าแหม่มมาถ่าย
โอเคค่ะเดี๋ยวฝากไว้นิดนึง